สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ อันความรู้นั้นมีมากมายบนโลกใบนี้ ความรู้ใดที่จะประเสริฐสุดก็คือความรู้ดี รู้จริง รู้อย่างถูกต้องตรงไปตามความจริง ความจริงคืออะไร ความจริงก็คือสิ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสอนเอาไว้ อริยสัจสี่ครับ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกสิ่งทุกอย่างมันรวมอยู่ในอริยสัจสี่นี้หมดแล้ว หากเราเข้าใจตรงนี้เราก็ไปปฏิบัติตามนี้นะครับ จริงๆแล้วผมไม่อยากจะพูดหลักวิชาตรงนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างผมนำมาพูดในเรื่องของการปฏิบัติจิต ในด้านของสมาธิ ในเรื่องของความดีในธรรมะทุกๆท่านก็ทราบกันอยู่แล้วครับ วันนี้ผมอยากจะคุยในเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากจะบอกมาก ก็คือ คิดมาทั้งคืนเหมือนกัน ก่อนที่ผมจะเล่าประสบการณ์การฝึกมโนมยิทธิตอนที่สองเนี่ยผมขอพูดอันนี้นิดหนึ่งนะครับ คือผมไปได้ยินนะครับ ได้ยินและฟังมา ถึงกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง กลุ่มนี้กำลังมาแรงมีชื่อเสียงนะครับ เป็นกลุ่มที่ผู้คนให้ความศรัทธามาก นะครับ เขาได้กล่าวถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าหลายอย่างที่มีการบิดเบือนไปจากคำสอนของพระพุทธเจ้า อย่างเช่น พระอรหันต์พระนิพพานทั้งสองอย่างนั้นไม่มี นะครับ ผมขอใช้คำว่ากลุ่มเลยนะครับ คือในกลุ่มเนี่ยหลายคนจะพูดออกไปในแนวคนละแนวเลยนะครับ แต่ว่าเป็นการบิดเบือน บิดเบือนกันคนละสายวิชากันไปนะครับ ผมไปฟังดู แต่เขาไม่ได้บิดเบือนไปทั้งหมด เขาก็จะพูดในธรรมะที่ดีด้วยนะฮะ แล้วเขาก็ จะโยงไปอีกแบบหนึ่งว่าสิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ควรทำไม่ควรปฏิบัติ ผมเข้าเรื่องเลยก็คือ สายวิชาในพระพุทธศาสนาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้เนี่ยมีทั้งการฝึกความรู้พิเศษ มีทั้งการฝึกธรรมดา ทั้งสองการฝึกนั้นจะต้องอยู่ในขอบเขตของการฝึก ลดละตัดกิเลส อยู่แล้ว แต่กลุ่มคนกลุ่มนี้เขายกตัวอย่างในเรื่องของญาณแปดในด้านความรู้พิเศษ ญาณแปด หนึ่งในญาณแปดนั้นก็คือเจโตปริยญาณ หากผู้ใดนะครับได้ญาณนี้เขาบอกว่าจะทำให้เป็นทุกข์มาก จะทำให้เป็นผู้ที่หวาดระแวง จะไม่ยอมเข้ากลุ่มคน จะหนีเข้าป่าบ้างอะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้ผมก็มองฟังและเกิด อาการทำแม่งทำแม่งอย่างไรชอบกล นะครับ แต่ผู้คนเขาก็เชื่อเขาก็ฟังกันนะ ก็คือ การได้เจโตปริยญาณเนี่ยมันเป็นการหยั่งรู้วาระจิตผมก็เห็นคุณครูบาอาจารย์ท่านหยั่งรู้วาระจิตญาณทั้งแปดทั้งแสดงฤทธิ์ก็ได้ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างญาณทั้งแปดก็ได้ก็คือพระอภิญญาหก ที่ได้ปฏิสัมภิทาญาณในด้านคุณสมบัติพิเศษเหล่านี้ท่านเข้าพระนิพพานไปก็เยอะ ท่านไปอยู่ชั้นดุสิตก็มากไปอยู่ชั้นพรหมก็นับไม่ถ้วน นะครับผมไม่เห็นท่านเหล่านี้จะมาออกมาสอนออกมาแนะนำว่า เป็นภัยเป็นอันตรายไม่ควรฝึก ทีนี้จะฝึกจะควรฝึกหรือไม่ควรฝึกนั้นมันต้องดูที่ตัวของเราชอบหรือไม่ชอบแต่ถ้าจะบอกว่า วิชาสายวิชาความรู้พิเศษเนี่ยดีหรือไม่ดีนั้นเราให้มองที่พระพุทธเจ้า สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าสอน ให้เราปฏิบัติได้ สิ่งนั้นคือสิ่งที่ดี สิ่งใดที่พระพุทธองค์ทรงห้าม สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เลว เราก็ไม่ควรที่จะปฏิบัติเราต้องใช้ปัญญาในดุลพินิจพิจารณาให้เห็นถูกต้องตรงไปตามความเป็นจริงนะครับอย่าเอากิเลส ที่ตัวเรามีอยู่เนี่ยไปตัดสินวัดความรู้ชั้นสูงของพระพุทธเจ้า นะครับ คือ ผมมองดูว่ากลุ่มคนเหล่านี้ทำไมถึงพยายามขัดแย้งบิดเบือนในสิ่งต่างๆที่พระพุทธเจ้าสอนไว้หนึ่งผม ตั้งข้อสมมุติฐานว่า เขาไม่สามารถกระทำความรู้พิเศษให้เกิดขึ้นได้ สองเขาไม่มีความรู้ด้านนี้เลย ผมมองได้สองอย่างนี้เท่านั้นจึงได้เอาความรู้สึกนึกคิดหรือความรู้ที่ตัวเองมีเข้าใจอยู่เนี่ยมาตัดสินความรู้ของพระพุทธเจ้าซึ่งลักษณะแบบนี้ผมมองว่าจะเป็นการที่จะตั้งตนเป็นศาสดาเองเสียแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัว ที่ผมบอกว่าน่ากลัวเพราะว่าเขาอยู่ในสถานภาพ ที่ผู้คนเชื่อถือ ไม่ได้อยู่ในสถานภาพเดียวแบบที่ผมเป็นอยู่ในขณะนี้ นะครับ การที่ ปฏิบัติแบบนี้นี่ผมถือว่าเป็นภัยต่อศาสนาเป็นภัยต่อสังคมนะครับ ในส่วนตัวของผม นะแต่ผมเชื่อว่าผู้ที่รับฟังเนี่ยย่อมมีปัญญาแต่ทำอย่างไรครับในเมื่อเขามีความศรัทธาในตัวตนซึ่งกันและกันไปแล้ว นะครับปัญญาเห็นชอบ อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ แต่ผมมองว่าปัญญาเห็นชอบเขาก็มองในสิ่งที่เขาเข้าใจกันแหละว่าเป็นปัญญาเห็นชอบแล้ว แต่ถ้าเราฉลาดนะครับเราก็ควรที่จะต้องใช้ไหวพริบก็คือปฏิภาณไหวพริบ นะฮะมองเลยครับทุกสิ่งทุกอย่างความรู้ในพุทธศาสนาเนี่ยสิ่งใดที่พระพุทธเจ้า สอนไว้ เราต้องปฏิบัติตามคำสอนแต่พระองค์ไม่ได้บังคับว่าทุกคนจะต้องปฏิบัติในสายความรู้พิเศษ หรือทุกคนห้ามปฏิบัติ ถ้าเป็นสิ่งไม่ดีพระพุทธเจ้าไม่ทรงนำมาสอนวางเป็นหลักสูตร แต่สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าห้ามก็คือข้อศีลครับ ศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด นี่คือข้อห้ามเป็นกฎนะครับเป็นกฎ ข้อห้ามอย่างแน่นอนแต่ ยังขืน ฝ่าฝืนคำสั่งของพระพุทธเจ้าอันนี้แหละครับ ตกนรกอย่างแน่นอน นะฮะเราใช้ปัญญาพิจารณาแบบง่ายๆ แบบง่ายๆเลยว่าสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าให้ปฏิบัตินะครับเราเชื่อได้เลยว่าสิ่งนั้นแหละคือสิ่งที่ดี เพียงแต่ว่าเราจะปฏิบัติฝึกหรือไม่เท่านั้น สิ่งใดที่พระองค์ทรงห้ามเราอย่าได้ปฏิบัติจงปฏิบัติตามพระองค์ นะครับ รักษาศีลปฏิบัติธรรม ส่วนในด้านสายความรู้พิเศษเนี่ยคือชละเตวิชโชชละพิญโยปฏิสัมภิทัปปัตโตหรือมโนมยิทธินะครับ ผมมองและทุกคน บนแผ่นดินไทย ที่มีความศรัทธาในพุทธศาสนาที่มีปัญญากระจ่างสว่างแล้วเนี่ยย่อมมองออกว่าเป็นสิ่งที่ดีเพียงแต่ จะมีจริตจิตใจชอบที่จะปฏิบัติหรือไม่เท่านั้น ผมเชื่อว่าทุกท่านที่อยู่ในช่องนี้และที่โคจรมาพบมารับชมนี้ผมเชื่อว่าก็มีสัมมาปัญญาและมีปัญญาเห็นชอบตรงไปตามความจริงที่พระพุทธเจ้าบอกไว้เช่นกันนะครับก็ขอพูดเพียงเท่านี้ด้วยความ ห่วงนะครับด้วยความห่วง เมื่อเราฟังสิ่งใดแล้วเราใช้ปัญญา นะครับพิจารณา หลักการง่ายๆถึงแม้เราจะไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับเมื่อเราได้ยินลักษณะอย่างที่ผมเล่ามาเราก็มองว่า ถ้าไม่ดี นะครับถ้าไม่ดีทำไมพระพุทธเจ้าสอนเราคิดแค่นี้พอนะครับคำตอบมันอยู่ในใจของทุกท่านอยู่แล้วในขณะนี้ ครับ ก็เรื่องของมโนมยิทธิกันที่ผมเล่าให้ฟังตอนแรกเป็นวิธีการปฏิบัติแบบกระชับ นะครับแบบกระชับง่ายๆที่ผมทำมาโดยตลอด นะฮะผมก็สวดมนต์ภาวนา หลังจากสวดมนต์ภาวนานิดหน่อยผมก็ มาใช้วิปัสสนาญาณก็คือการพิจารณาความเป็นจริงของโลกตามที่พระพุทธเจ้าบอกว่ามันสะอาดหรือสกปรกมันเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเรานิยมหรือยังเราเลิกนิยมไหมหรืออย่างไรนี่คือการพิจารณาตามพระพุทธเจ้าจนใจมัน เข้าใจและเห็นจริงตามนั้น เสร็จแล้วผมก็มากำหนด อานาปานสติด้วยการภาวนาพุทโธ เดี๋ยวนะครับนี่คือสิ่งที่ผมปฏิบัติ ท่านใดจะปฏิบัติก็ไม่มีลิขสิทธิ์การกระทำความดีนะครับ ไปสู่หนทางที่ดี ไม่ควรมีลิขสิทธิ์ และควรเผยแผ่ออกไปให้กว้างไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับสำหรับท่านที่ชอบ ภาวนาพุทโธด้วยการกำหนดลมหายใจสักพักใหญ่ๆจนจิตผมรู้สึกว่ามันเรียบแล้ว มีความสบายพอสมควรแล้วผมเปลี่ยน คำภาวนามาเป็น นามะพะทะ นามะพะทะนี้ผมไม่กำหนดลมหายใจเพราะว่าหากผมกำหนดลมหายใจมันสติมันจะยั้งอยู่ที่ลมหายใจ ผมจึงไม่ใช้ลมหายใจในการกำหนด ภาวนาไปเรื่อยๆบางท่านนะครับภาวนาไปแล้วอาจจะรัวเร็วมากจนท่านสงสัยทำไมถึงได้ภาวนาเร็วแบบนี้ปล่อยเลยครับถ้าภาวนารัวแบบนี้ก็ปล่อยเลยเพราะจิต มันกำลังเข้าสู่ระบบหนึ่งของมันโดยธรรมชาติบางท่านภาวนาช้าๆไปเรื่อยๆเอาตามที่ใจเราสบายนะมะพะทะทำไป เหนื่อยก็พัก นะครับหรือนอนภาวนาหลับก็หลับไปกับนะมะพะทะทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆผมทำแบบนี้ มาในระยะเวลาหนึ่งจนได้สัมผัสประสบการณ์ ก็คือการที่รู้สึกว่าตัวเราออกมายืนอยู่ข้างๆกายหยาบของเราที่ เห็นอยู่ในขณะนี้ นะครับแต่ละคนนี่จะไม่เหมือนกันนะครับพอออกมายืนแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานั้น แต่ละคนก็คงจะไม่เหมือนกันผมมีความศรัทธาในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผมก็เห็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงเสด็จ ลอยมานะครับ อันนี้เห็นนะครับเห็นด้วยตาในนะครับ และเห็นตัวเองนอนอยู่ นะครับอันนี้ผมนำประสบการณ์มาเล่าใครจะบอกว่าอย่างไรหรือจะขัดแย้งว่าอย่างไรก็สุดแท้แต่เก็บความรู้สึกนั้นไว้และให้ลองปฏิบัติอย่าเพิ่งหลับหูหลับตาเถียงอย่าเพิ่งหลับหูหลับตา ไม่ยอมเปิดรับฟังสิ่งใดๆแต่ถ้าไม่ฟังก็คือไม่ต้องฟังเลยนะฮะผมก็เป็นห่วงเดี๋ยวกำลังใจท่านจะตกเสียไปเปล่าๆนะฮะเดี๋ยวกำลังใจท่านจะไม่ดีแล้วท่านไปปฏิบัติความดีอย่างอื่นก็ไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นหากไม่ชอบรู้สึกว่าขัดแย้งก็ เลื่อนออกไปนะครับเลื่อนออกไปเลยต้องขออภัยด้วยความเคารพ ผมปฏิบัติแบบนี้มานะครับและพบแบบนี้จะลองปฏิบัติก็ให้ลองปฏิบัติกันดู นะครับจิตมันสงบการออกมาแบบนี้ได้นั้นมันไปถึงฌานสี่ ถ้าไม่ถึงฌานสี่มันออกมาแบบนี้ไม่ได้ ก็ตรงกับที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอก นะครับ เริ่มต้นนั้นทำแบบวิธีปฏิบัติแบบที่ผมแนะนำนี้ถ้าหากท่านชอบแนววิธีนี้นะครับเป็นแนววิธีที่ผมไม่ค่อยขยันนัก เป็นการทำแบบสบายๆไม่บังคับไม่อยากทำไปเรื่อยๆนอนบ้างนั่งบ้างเดินบ้างก็ได้เก็บอารมณ์เล็กอารมณ์น้อยในระหว่างวันในระหว่างที่เราว่างในระหว่างที่เราไม่ได้ใช้ความคิดการงานมากให้ปฏิบัติแบบนี้ไปเรื่อยๆผมทำแบบนี้จนชินนะฮะเขาเรียกว่ามัน เข้าออกเป็นวสี ก็มีอยู่วันหนึ่งผม เข้าใจว่าท่านพญายมราชเป็นการเช็คอารมณ์จิตของผมเช็คกำลังใจของผม เพราะว่าผมไปเจอท่านพญายมนั่งบนบัลลังก์นะครับ ร่างท่านใหญ่มากแต่ท่านหน้าตาดีนะครับการแต่งกายก็แบบคนธรรมดานั่นคือกำลังจิตที่ผมเห็นตอนนั้น ผม เข้าใจว่าท่านคงแสดงให้เป็นรูปแบบคนธรรมดานั่นแหละแต่มีร่างใหญ่แล้วแต่นะครับกำลังจิตของเราจะเห็นท่านแบบไหนสุดแท้แต่ท่านจะแสดงการแต่งกายแบบไหนเจอในสภาพแบบไหนท่านถามผม หลายหนว่ายังอยากจะเกิดอีกไหมเป็นอย่างไรบ้าง และ ท่านบอกว่าต้องการจะให้ผมมาเกิดอีกเพื่อที่จะให้ผมช่วยอยู่งานหนึ่งผมขออนุญาตไม่พูดนะครับเพื่อที่จะให้ผมมาช่วยอยู่งานหนึ่งผมก็ตอบท่านไปว่าผมไม่เอา ผมเข้าพระนิพพานเท่านั้นผมก็ยืนยันกับท่านอย่างนี้แทบทั้งคืนนะครับช่วงเวลานั้นมันแทบทั้งคืนแต่ผมเท่าที่คุยกับท่านก็รู้สึกไม่นาน นะครับ หลังจากออกจากกำลังสมาธิมาพิจารณาว่าอ๋อน่าจะเป็นท่านพญายมผู้มีอำนาจในการตัดสินความต่างๆในโลกแห่งวิญญาณ นะครับผมก็เลย มาเข้าใจว่าท่านมาทดสอบกำลังใจผมว่ายังอยากจะมาเกิดอีกหรือเปล่านี่การมาเกิดนี่ผมตัดสินใจตามหลวงพ่อฤาษีลิงดำนานแล้วว่าผมขอลาพุทธภูมิหนึ่งละผมขอลาพุทธภูมิสองผมขอตัดสินใจเข้าพระนิพพานเท่านั้น ผมมั่นคงในพระนิพพานเท่านั้นและผมไม่มีความอยากไปเกิดเป็นเทวดาไปเป็นพรหมใดๆทั้งสิ้นเพราะว่ายังไม่ พ้นทุกข์ที่แท้จริงส่วนการปฏิบัติเข้าพระนิพพานนั้นผมขอเว้นไว้ไม่กล่าว ทุกท่านก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วความดีขั้นพื้นฐานที่ผมคุยคุยไปทั้งหมดเหล่านั้นแหละ อย่างน้อยที่สุดนะครับเราปฏิบัติจิตให้เข้าสู่การเป็นพระอริยเจ้าขั้นต้นคือพระโสดาบันสัตตขัตตุงให้ได้ก่อนแล้วเราจะหนีอบายภูมิพ้นอย่างแน่นอน หากเรายังไม่สามารถนำจิตเข้าสู่การเป็นพระโสดาบันขั้นแรกเลยคือสัตตคตุงได้เรามีโอกาสพลาดไปสู่อเวจีนรกก็คือนรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานได้นับว่า เป็นที่น่าเสียดายกว่าจะเกิดเป็นคนโดยสมบูรณ์แบบนั้นยากเราพยายามสร้างปัญญาของเราให้เกิดขึ้นในทางสัมมาปัญญาศึกษาอริยสัจสี่ให้เข้าใจจริงๆแล้วถึงผมไม่กล่าวคำว่าอริยสัจสี่ขอให้ท่านมองว่าที่เกิดมานั้นเราจะตายหรือเปล่า ร่างกายเราสะอาดหรือสกปรก ไม่ต้องเยอะครับนักปฏิบัติจริงๆเขามุ่งทางลัดเลย ใจเรายังนิยมการเกิดไหมกิเลสทั้งมีทั้งหมดที่เราพบเราเจอเรามีอยู่เนี่ยมีอะไรบ้างเราค่อยๆลดมันลงมาความรัก นะครับเราค่อยๆลดลงเพราะเรายังไม่เป็นนักบวช ความโลภเราต้องลดลงให้ได้อย่างฮวบฮาบ ความโกรธความอาฆาตพยาบาทความหลง นะครับไปแยกกันดูว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนั้น เราอยู่ในขอบข่ายนั้นหรือเปล่าที่มันเกินจากความจำเป็นในชีวิตประจำวันและไปกระทำผิดศีลผิดธรรม นะครับ วิธีการที่ได้มานั้นสำคัญที่สุด ธรรมะมีอยู่มากมายแต่ไม่มีอะไรยากนี่ผมแค่พูดนำเฉยๆการที่จะเข้าพระนิพพานได้ ปฏิบัติไม่ยากเพียงแต่เราอาจจะ ยังไม่เข้าใจหัวใจที่แท้จริงนะครับบางทีเราไปศึกษาตำราและฟังตำรามามากทำให้เรามัวแต่ไปยุ่งอยู่กับคำศัพท์ มัวแต่ไปยุ่งไปเถียงกัน อยู่ในเรื่องบางเรื่องมันไม่ต้องเดินไปไหนมานะทิฏฐิแต่มาเต็มๆ ความคิดเห็นขัดแย้งในคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยเอากิเลสของตัวตนมาวัดคำสอนของพระพุทธเจ้าอันนี้ เป็นเรื่องที่น่ากลัว น่ากลัวแรกก็คือตอนมีชีวิตอยู่นี้นะครับถ้าผู้คนเขาเกิดปัญญาขึ้นมาในวันใดวันหนึ่งผู้คนก็จะถอยหนี หลังจากที่สิ้นลมหายใจไปแล้ว ผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าเขารออยู่นะครับสำนักพญายมเขารออยู่ ผมเคยฝันนะครับผมเคยฝัน คือกลุ่มคนเหล่านี้ที่ผมเล่ามาตอนต้นเนี่ย พอผมนึกแล้วผมก็ไปนอนฝันอยู่ๆก็ฝันว่ามี ท่านนายบัญชีเนี่ยมากางบัญชีให้ผมดูชื่อ มีครบเลยครับกลุ่มนี้มีครบเลย ผมไม่ขอพูดนะว่าชื่ออะไรที่ไหนอย่างไร มีครบเลยครับกลุ่มผมใช้คำว่ากลุ่มนะครับ โทษนั้นแรงกว่าบุคคลธรรมดา ผมมาพูดเล่าให้เพื่อนๆพี่น้องของผมในช่องนี้ได้รับฟังท่านไม่ต้องเชื่อผม เพราะสิ่งที่ผมนำมาพูดนี้ผมมั่นใจตัวผมเองว่า เป็นอย่างไรนะครับท่านที่เข้ามาชมหากท่านได้มโนมยิทธิหรือท่านได้ คุณสมบัติพิเศษอย่างใดอย่างหนึ่งลองใช้กำลังใจของท่านดูว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นอย่างไร นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ก็ คลิปนี้ก็คือพูดรวมๆแต่เน้นในเรื่องของการฝึกมโนมยิทธิและประสบการณ์มโนมยิทธิเต็มกำลังของผม นะครับอย่าเอาไปเป็นหลักสูตรอย่าเอาไปเป็น ความรู้อ้างอิงใดๆเพราะนี่คือประสบการณ์ส่วนตัวของผมลูกหลวงพ่อฤาษีลิงดำขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงขอจงได้รับฉัพพรรณรังสีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกสิ่งที่ท่านปรารถนาขอให้ มีความสำเร็จ หากสิ่งนั้นไม่เป็นภัยต่อสัตว์ต่อคนต่อสังคม สวัสดีครับ